นานาครับ หลังจาก ทีมงานโมมานำนะครับ มันมีอย่างที่เกิดขึ้นครับผม ผมตักปลาผู้เดียว <laughs> ซ่อนผู้เดียว ของเมดครับ เดี๋ยวมาเมือง ป่านะครับ ปากกานะครับผมหรือปลาอีกำบ้านเฮานะครับเนาะ ใส่สวยเลยครับ กินเบ็ดดวงน้อยพร้อมนะครับเนาะ ตัวนี้น่าสิหลายโลเติบครับ ประมาณ สองโลได้แล้วครับเนาะ โอ้เสียวครับ หัวใจเต้นเลยนะครับพี่น้องเพราะว่า ผมลากมามันขึ้นน้ำนะครับขึ้นน้ำบ่พอ อ่า มันของนะครับเนาะมันของของซ้าย นี่นะครับ ก็คือผมต้องเรียนเปลี่ยวแนวตักนะครับผม คือผมต้องเรียนเปลี่ยวแนวตักเนาะ เดี๋ยวเมื่อกันครับว่ามันกินยังเนาะครับเนาะ ปากกาก็น่าสิกินเม็ดโฟมแหละครับเนาะ ปากกาน่าสิบ่กินกุ้งครับ ปากกาใหญ่เลยพี่น้อง เบาเป็นกี่มาตกยังไม่เคยได้ตัวใหญ่ปานนี้นะครับปากกานะครับเนาะหรือ ปลาอีกำนะครับ ปลาอีกำใหญ่ คือประมาณกันเลยทีเดียวเนาะพี่น้องนี่ดิ ประมาณสามโลได้ครับ สามโลได้นะครับพี่น้อง ปากกาใหญ่ครับ นี่ครับ สุดยอดครับมาเศร้านี่ปลานิ่นครับปลานีปากกานะครับพี่น้องเนาะ มาคนเดียวครับ แถมว่าแถมต้องเลียนเปียวแนวตักมาตักนะครับผมบ่ได้ตั้งคลิปนะครับตอนกินเนาะพี่น้อง คือลากมาคักครับผมนี่นะครับ ใส่สุดยอดเลยครับผม เหยื่อแฟรงกี้ครับมื้อนี้ ปลานิ่นก็มาแล้วปากกาก็มาแล้วนะครับผมเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันยาวๆครับว่า ปลายังสิมาอีก ส่วนปลาเกก็ดิ้นอยู่ครับ สุดยอดครับ ฮู้